รถสวยๆ คันนี้ Xpander HEV FC เดินทางมาจากดอนเมืองไปดูกันค่ะ รถเดิมๆไม่เฟียวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งเจอกับน้องมิ้นที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่นและเช่นเคยค่ะ รถคันนี้คือรถ Xpander HEV รถไฮบริดขับสนุกประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีเยี่ยม ราคาค่าตัวของน้อง 961,000 บาทสำหรับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ขออนุญาตขอบคุณนะคะ พี่เปียกนะคะแล้วก็พี่นกค่ะ ซึ่งลูกค้าเดินทางมาจากดอนเมืองนะคะ ตัดสินใจทดลองขับพร้อมกับจองรถณวันนั้นเลย แล้วก็ได้มาเป็นรถสวยๆแบบนี้ ซึ่งพี่เปียกกับพี่นกนะคะ ได้มีการใส่ออปชั่นเสริมสวยๆอะไรบ้าง เราไปชมกันนะคะ เริ่มต้นจากด้านบนคันนี้ค่ะรถสีบรอนซ์เงินไม่จำเป็นต้องใส่เป็นโลโก้สีดำอย่างเดียวนะคะ นี่คือโลโก้สีโครเมียม เวลาถ่ายนะ นี่คือเราอยู่กลางแสงแดดตอนบ่ายนะ บอกเลยว่าอากาศร้อนมาก ก็จะเห็นความวิบวับวิบวับแบบนี้นะคะ มองเห็นเด่นมาแต่ไกลเลย พร้อมกับกระจังหน้าค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้าที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นกระจังหน้า Advanced Dynamic Shield มีรูระบายอากาศที่ชัดเจนแบบนี้ พร้อมเขียนคำว่า HEV สวยๆค่ะ และเพิ่มเติมนะคะสำหรับรถคันนี้พี่เปียกเลือกใส่ออปชั่นความปลอดภัยและความสะดวกสบายอย่างกล้องรอบคันหรือกล้อง 360 องศา ติดให้ด้านหน้าหูกระจกซ้ายขวารวมถึงด้านหลัง และด้านในนะคะ เลือกเปลี่ยนจอ Android ให้มีไซส์เป็นขนาดถึง 13 นิ้วด้วยกันค่ะ ซึ่งสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบเชื่อมบลูทูธเลย และจอเดิมไม่สามารถรองรับได้นั่นเองนะคะ ส่วนข้างล่างคันนี้นะคะ พี่เปียกนะคะ เลือกใส่เป็นชุดแต่งเดิมๆ ก็คือเป็นที่มาจากโรงงานเลยค่ะ ซึ่งสีบรอนซ์เงินนะเป็นสีที่ดูสวยดูเงามากๆทุกคนตัดกันกับสีดำเงาดำด้านนะคะทำให้สะท้อนแสงแดดออกมาได้สวยแบบนี้เลย เป็นสีที่ทำความสะอาดง่ายมากๆกาบด้านข้างค่ะ เป็นงานสีดำด้านหรือเขาเรียกกันว่าซุ้มล้อนั่นเอง มีมาจากโรงงานอยู่แล้วพร้อมกับตัวยางค่ะไซส์ 17 นิ้วค่ะ ตัวล้อแม็กทรงสวยๆ limited เฉพาะ Xpander HEV บอกเลยว่าขับนุ่มขับหนึบมากๆเลย ด้านล่างคันนี้ค่ะ นี่คือกาบด้านข้างที่มาจากโรงงานค่ะทุกคนก็จะได้เห็นกันเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดด้วยเส้นไฮไลท์สีน้ำเงินนะคะ ที่บ่งบอกว่ารถคันนี้คือรถไฮบริดนั่นเอง และถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ชุดแต่ง เราจะได้เห็นงานด้านล่างค่ะ เป็นงานสเกิร์ตของโรงงานคือสีดำด้านแบบนี้ รับกันกับตัวคิ้วล้อของโรงงานเลยค่ะ นี่เป็นชิ้นงานเดียวกันนะ ดูสวยดูสปอร์ตไม่แพ้กันเลยทีเดียว ฟิล์มเซรามิกค่ะน้องมิ้นก็ติดตั้งให้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็น 6 60% รอบคันค่ะ ให้ความมืดด้านนอกสว่างด้านในบอกเลยว่า 60 เนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ไม่ชอบความมืดนะ คือตัวนี้เป็น private มากๆนะ แต่พอเวลาเปิดประตูเข้าไปนะ สว่างชัดใสเคลียร์มากๆนะคะ บอกเลยว่าการขับขี่เนี่ยขับง่ายทั้งกลางวันและกลางคืนแน่นอนค่ะ พี่เปียกนะคะ ก็เลือกติดคิ้วกันศาสตร์นะคะ งานฉีดในช่องของน้องบินด้วย ตอนแรกลูกค้าไม่ได้เลือกติดนะ แต่ว่าเซลล์เนี่ยเผลอติดไปนะเพราะติดไปทุกคันก็เลยแนะนำพี่เปียกบอกว่าติดไปด้วยเลยไหมคะ เพราะว่าเกรดเนี้ยเป็นงานฉีดอย่างดีเลย ไม่ใช่งานปั๊มให้ความแข็งแรงและเวลาขับเนี่ยเสียงออกมาจากการขับขี่เนี่ยน้อยมากๆเลย เบ้ามือจับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นงาน Kevlar ค่ะ กันรอยเล็บรอยนิ้วมือได้จริงค่ะ อนาคตถ้าลูกค้าเบื่อสามารถแกะออกแล้วเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่เข้าไปเนี่ยเวลาที่มีรอยเล็บรอยนิ้วมือเนี่ยเราจะต้องทำการเคลมทั้งคันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วติดไปเถอะค่ะ คุ้มแน่นอน ส่วนด้านท้ายแถด้านนี่คือด้านท้ายเดิมๆนะคะของ Xpander HEV นะบอกเลยว่าดูเท่ดูสปอร์ตอยู่แล้วค่ะ มี diffuser นะที่มองเห็นเด่นๆแบบนี้ และที่ใส่เพิ่มคือเซ็นเซอร์ถอยค่ะ พี่เปียกเลือกติดเซ็นเซอร์ถอยเข้าไปเพิ่มด้วยนะ เพราะว่าจะทำให้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยเรามีมุมมองจากกล้องรอบคันเรียบร้อยแล้ว และมีเสียงสัญญาณช่วยเตือนด้วยทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและอุ่นใจมากยิ่งขึ้น ส่วนประตูท้ายคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นท้ายแบบ manual สามารถบีบและปล่อยได้เลยนะคะ นี่คือโช้คเดิมๆที่มาจากโรงงาน ถามว่าถ้าเราติดเป็นแถมได้ไหมน้องมิ้นเป็นท้ายไฟฟ้าแบบแถมแถมได้ แต่ว่าโช้คเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ดังนั้นการรองรับการใช้งานของไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าการเปิดปิดเนี่ยก็จะไม่ได้ดีเหมือนกับโช้คท้ายไฟฟ้าเกรดพรีเมียมที่ลูกค้ามีการอัปเกรดขึ้นมานั่นเองนี่เห็นไหมคะเป็นโช้คเล็ก ๆ แบบนี้เลย และก็การเปิดปิดนะคะ ก็ทำได้แค่ 1 แบบเท่านั้นถ้าเป็นท้ายเดิมนะคะ ก็คือต้องเปิดปิดจากด้านท้ายตรงด้านหน้าคนขับไม่มีปุ่มใด ๆนะคะ นี่เวลาปิดก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เรารู้ trick เท่านั้นเองนี่ภายในของ Xpander Cross HEV นะคะ คันนี้ที่พิเศษมากๆ คือพี่เปียกเนี่ยเลือกอัปเกรดตัวจอ Android ซึ่งสามารถอัปเกรดได้ทั้งไซส์ 10 นิ้วและ 13 นิ้ว แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นจอ Android ใช้จอเดิมได้ค่ะ แต่ข้อเสียของเขาคือเขาไม่สามารถรองรับการติดตั้งกล้อง 360 องศาให้กับเราได้ และข้อดีอีกอันนึงที่น้องมิ้นชอบเลยนะ คือสามารถแบ่ง 2 หน้าจอได้เวลาเราขับขี่ บอกเลยว่าทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยเนี่ยคือมีจบครบในที่เดียวแบบนี้เลย ตัวจอนะคะ เพิ่มเติมมาอีกคือพี่เปียกบอกว่าอยากได้กล้องบันทึกด้านหน้าด้วยที่สามารถดูผ่านจอได้บอกเลยว่าตัวนี้รองรับเห็นไหมกล้องเจ้าจิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้ไม่มีแสงไฟกระพริบตอนกลางคืนให้แสบตานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะติดไว้แบบนี้แต่สามารถดูย้อนหลังผ่านตัวจอ Android ได้เลย และถ้าขับกลางคืนเรารู้สึกแสบตาใช่ไหมเราสามารถปิดหน้าจอแบบนี้และขับขี่ได้ด้วย บอกเลยว่าสะดวกสบายแล้วก็ดูทันสมัยเหมาะกับรถสวยๆของเราคันนี้มากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสวยๆคันนี้และน้องอัลปาก้าที่น่ารักตัวนี้นะคะน้องมิ้นก็ขออนุญาตส่งมอบเป็นของขวัญพรีเมียมให้กับเจ้าของรถใหม่ทุกท่านด้วยเลยนะคะต้องขอบคุณอีกหนึ่งครั้งค่ะพี่เปียกนะคะที่ตัดสินใจให้เซลล์ตัวน้อยได้ดูแลแล้วก็ได้รถสวยๆของแต่งพรีเมียมแบบนี้ไปใช้งานค่ะใครที่สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์มาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเซลล์มิ้นก็ได้หรือเซลล์ป้อก็ดีค่ะวันรับรถทุกท่านก็จะได้เรียนรู้การใช้งานไปกับเซลล์ป้อแน่นอนค่ะวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอให้เรามีโอกาสได้พบกันและทุกท่านจะได้ของดีและพรีเมียมในช่องของน้องมิ้นเท่านั้นค่ะบ๊ายบาย
Oh, I got a taste of a good life. Oh, I never let it go. Oh, I can't gotta use all my night lights. Oh, I'm gonna do it all. And oh, I'm zipping on the edge. And oh, I don't wanna be saved. And oh, don't you put a break.